สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่างอูจะมาสอนวิธีการตั้งคลัตช์นะครับ ถ้าลักษณะเกียร์มันต่ำไปหรือว่า ตบแล้ว กดค้างไว้ลักษณะนี้แล้วเวลาเราบิดคันเร่งล้อมันยังไปได้ก็แสดงว่า ชุดคลัตช์มันไม่จับนะครับ เราก็มาตั้งฝั่งนี้กันนะครับ แต่ถ้ามันตึงไปขับรถไปแล้วตึงไปอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมาคลายลักษณะนี้ มีประแจเบอร์14 1ตัวนะครับคลายก่อนปึ๊บ อย่างนี้นะครับแล้วก็มีปากแบน1อัน เดี๋ยวขยับให้ดี ถ้าเราต้องการ ให้คลัตช์ฝั่งนู้นแข็งขึ้น เราคลายนี่ก่อนนะครับ ปากแบนค่อยๆดูนะครับแล้วก็หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็ล็อกลักษณะนี้ ล็อกให้มันอยู่นะครับลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปจับหัวเกียร์ดูว่า มันแข็งขึ้นไหมครับถ้ามันแข็งขึ้นก็แสดงว่าโอเคครับ แต่ถ้าในกรณี มันตึงไปเกียร์แบบเลียคลัตช์เลียเลย เราก็ หมุน คลายก่อนแล้ว หย่อนฝั่งนู้นให้หัวเกียร์มันต่ำลงนะครับก็คือหมุนไปด้านหน้าตามเข็มนาฬิกานะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ